ำลังว่าจะขึ้นไปพอดี เออ ครับมื้อนี้ครับมามาจอบทีมงานหน่วยสองครับ มื้อนี้มาเป็นพจกครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศข้างเทิง สวัสดีครับสวัสดีจารย์เติ้ลครับผมสวัสดีจารย์เติ้ลรถซิ่งครับ <laughs> สวัสดีครับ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 
มันไม่ดัง ปีว่าดังไหวเที่ยวปาก ปีว่าปากไหวสุด
มื้อนี้มีแฮบ่ครับมื้อนี้ บัว อ้าวสวัสดีครับ <laughs> บรรยากาศครับอันนี้เล่นอยู่วัดบันเขื่อน อยู่วัดบันเขื่อนเดี๋ยวพาไปลงไปเบิ่งไอ้บรรยากาศข้างล่าง พ่อ สวัสดีครับ <laughs> พาไปเบิ่งข้างหน้าครับ
ได้แค่หา ได้แค่ขอ แต่ก็จบด้วยการจากลา ถ้าหากเป็น คือสายแนนหรือว่าแม่นย้อนบุญพลา ขอได้บอกท่านเทวดาซอยแนบคำว่าสมหวังมานำได้บ่ คือใจ
ครับ
สิขาด
ครับ ครับ เพิ่น
คักคัก ได้แค่หักแต่บ่ได้
ครับเรามารับมาแล้วครับ
อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวม บ่สมกับว่าผู้สาว
เอาไปข้างหลังบ่
อ่าเอาไว้นี่ก็ได้ครับเพราะว่าออกจังออกง่าย
เอา โอเคครับ
สาย ผูกแขนพลา เก็บด้วยความเจ็บกินข้ามด้วยน้ำตา ให้ได้สมใจผู้ขาดแน่เด้อจ้า สา
บรรยากาศครับ
ด
พ่อค้าแม่ค้าหลายแห้งครับ
หากันพอ ทุกศาสตร์แต่กับขาดสุยกันทุกภพ
แม่ไปแล้วนับตังค์
ได้แค่หา ได้แค่ขอ แต่ก็จบด้วยการจากลา ถ้าหากเป็น
คอนเสิร์ตก่อยใจครับ
คือสายแนนหรือว่าแม่นย้อนบุญพลา
เดี๋ยวพาออกไปเบิ่งไปหาซื้อแนวกินอยู่ข้างนอก
ขอนำได้บอกท่านเทวดาซอยแนบคำว่าสมหวัง มาแน่ได้ บ่ คือใจสิขาดคักคัก ได้แค่หักแต่บ่ได้ อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวม บ่สมกับความสา
ไม่ค่าครับ
พรคือบ่เคยสมปรารถนา ผู้ไหวสายแน่นผูกแขนบนพลา เก็บบุญด้วยความเจ็บกินแทนด้วยน้ำตา ให้ได้สมใจผู้ขาดแต่เด้อจ้า สา
ประมาณนี้ครับบรรยากาศ
ด คือใจสิขาดคักคัก ได้แค่หักแต่บ่ได้